สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าอยู่เจ็ดเล่มค่ะ วันนี้นะคะ ราคาหยิบจับบายได้นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ทักแชทหรือ add ไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กลับบ้านสงกรานต์นะคะ อยากซื้อไปฝากญาติหรือ เพื่อนนะคะ ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาก็คุยกับแม่ค้าได้นะคะ มาดูความยาวของมีดกันเล่มที่หนึ่งค่ะ เล่มที่หนึ่งตัวนี้นะคะ เป็นงานผิวไฟนะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด สันหนาอยู่ที่ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ สันหนาอยู่ที่ แปด มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย ค่ะ มาดูเล่มที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นงานสีขาวนะคะ เป็นใบมีดสีขาว ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ใบ ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาของมีดอยู่ที่ แปด มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสอง นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ ตัวนี้เล่มที่สามนะคะ แบบพกพานะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ แปดจุดแปด นะคะ ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ มีเล่มที่สี่นะคะ เป็นมีดแร่เป็นงานผิวไฟนะคะ ตัวนี้ยาวความยาวของมีดอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่ห้าค่ะ ตัวนี้ความยาวของมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ เล่มที่หกค่ะ เป็นบางตอนะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ อ่า สันหนานะคะ จะอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ โทษทีค่ะ ตัวนี้นะคะ ความยาวของมีดนะคะ เล่มที่หก ความยาวของมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะคะ ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สาม นิ้ว สันหนาอยู่ที่ แปด มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นะคะ เป็นบางต่อนะคะ ไว้สับกระดูกแข็งๆได้เลยนะคะ เล่มนี้ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่เจ็ดค่ะ ตัวนี้เล่มสุดท้ายค่ะ ความยาวของมีดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ใบกว้างของมีดอยู่ที่ สองจุดหก สันหนาอยู่ที่ แปด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ เหล็กชนิด เอส พี ยู เก้า นะคะ ตัวนี้ ส่วนด้ามนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ลนไฟนะคะ ที่ทำกันหลักๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งมีดนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ไม้พยุงหรือไม้มะเกลือก็ได้นะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์นะคะ มีของทางร้านนะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ หรืออ่าฟังรายละเอียดของมีดไม่ชัดนะคะ ก็ทักแชทหาแม่ค้าหรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ถ้าเสียงไม่ดังนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือโทรหาแม่ค้าสายตรงได้เลยนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักนะทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ถ้าลูกค้าไม่อุดหนุนทางร้านก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ